ตอนที่ยี่สิบแปด เสด็จไปประทับโคนต้นไทร สามธิดาพญามารประโลมล่อให้หลง ก็ไม่ทรงไยดี ตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าเสด็จประทับ เสวยวิมุตติสุข อยู่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดวัน คำว่าเสวยวิมุตติสุขเป็นภาษาที่ใช้สำหรับท่านผู้ทรงหลุดพ้นแล้ว เทียบกับภาษาสามัญชนคนมีกิเลสก็คือพักผ่อนภายหลังที่ตรากตรำงานมานั่นเอง หลังจากนั้นจึงเสด็จไปยังต้นอาชปานิโค ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้นนิโคคือต้นไทร ส่วนคำหน้าคืออาชปาแปลว่าเป็นที่เลี้ยงแพะ ตามตำนานบอกว่าที่ใต้ต้นไทรแห่งนี้เคยเป็นที่อาศัยของคนเลี้ยงแพะมานาน คนเลี้ยงแพะที่ตำบลแห่งนี้ได้เข้ามาอาศัยร่มเงาของต้นไทรเป็นที่เลี้ยงแพะเสมอมา ระหว่างที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่นี่ นักแต่งเรื่องในยุคอรรถรสคถาจารย์ยุคนี้เกิดขึ้นภายหลัง พระพุทธเจ้านิพพานแล้วหลายร้อยปี ได้แต่งเรื่องขึ้นเฉลิมพระเกียรติของพระพุทธเจ้าว่า ลูกสาวพญามารซึ่งเคยยกทัพมาผจญพระพุทธเจ้าเมื่อตอนก่อนตรัสรู้เล็กน้อย แต่ก็พ่ายแพ้ไป ได้ขันอาสาพญามารผู้บิดาเพื่อประโลมล่อพระพุทธเจ้าให้ตกอยู่ในอำนาจของพญามารให้จงได้ ลูกสาวพญามารมีสามคนคือ นางตัณหา นางราคาและนางอรดี ทั้งสามนางเข้าไปประเล้าประโลมพระพุทธเจ้าด้วยกลวิธีทางกามารมณ์ต่างๆ เช่น เปลื้องภูษาอาภรณ์ออก แปลงร่างเป็นสาวแรกรุ่นบ้าง เป็นสาวใหญ่บ้าง เป็นสตรีในวัยต่างๆบ้าง แต่พระพุทธเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์สิ้นเชิงแล้วไม่ได้แสดงพระอาการผิดปกติ แม้แต่ลืมพระเนตรแลมอง เรื่องพระธิดาพญามารประโลมพระพุทธเจ้า ก็เป็นเรื่องบุคลาธิฐาน ถอดความได้ว่า ทั้งสามธิดาพญามารนั้น ล้วนหมายถึงกิเลสทั้งนั้น อย่างหนึ่งคือความยินดี อีกอย่างหนึ่งคือความยินร้าย หรือความเกลียดชัง ความยินดีส่วนหนึ่งแยกออกเป็นตัณหา คือความอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด อีกส่วนหนึ่งเป็นราคาหรือราคะ หรือความใคร่หรือกำหนัด ความเกลียดชังหรือยินร้ายออกมาในรูปแบบของอรดี อรดีในที่นี้คือความริษยา ความที่ว่าพระพุทธเจ้า ไม่ทรงแสดงพระอาการผิดปกติ แม้แต่ทรงลืมพระเนตรนั้น ก็หมายถึงว่าพระพุทธเจ้าทรงอยู่ห่างไกลจากกิเลสดังกล่าวมาโดยสิ้นเชิง นั่นเอง